โอ๊ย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 โอ้โห โอ้โหโอ้โหไม้เนี่ย ตลอดเลยปวดหัวข้างซ้ายเนี่ย
ได้แล้วเด้อทำคลิปได้แล้ว
ฮะ
ทำคลิปได้แล้วเออ
ทำคลิปเหรอ ไม่ได้แล้วพี่แอนนี่เอาเสื้อผ้าไหมล่ะ อาบน้ำดีเหรอ
เออแอนดี้ก็สบาย
พี่จะนอนห้องไหน
นี่นะ
ไม่พี่ไปนอนพี่ยาพี่เลย
ย่าชีก็นอน นะ ย่าชีนอนคนเดียวตอนนี้
แม่เพีย หรือว่าเขารอไปถึงโนะ เอาจริงๆนะเนี่ย ให้ขี่ย้อนไป
กลับมาแล้ว
ฮะ อ๋อ
ไปไปเลยก่อนเลย
พี่ไม่ได้ไปเอาเสื้อผ้าเหรอ
แอนนี่นะเขาสบายเขาไปส่ง
อ๋อไปส่งเขาเหรอ เนี่ยรถพี่มันเร็วเร็วเนาะ เร็วกว่ารถคนอื่นอีกอะ
ใช่
โอ้โหมันแรงเหมือนคนอ้ายเร็วกว่านี้ดิ
ไปไปก่อนเลย ให้ไปก่อนนั่นเร็วแล้วนั่น
โอ้ยไปเร็วจริง เออ เร็วมาก
โอ้รถไฟคันนี้สุดยอดนะโอ้โห มอไซค์ยังไม่ทันเขาเลย ช้าอีกแป๊บเดียวนี่ก็คงจะถึงโค้งนะ
ก็กำลังจะถึงแล้วตา
ไปเร็วมาเร็ว สลิงฉีดยาหมาเป็นอิหยังจอดจอด ไป มันเป็นหยังมันป่วยบ่ โอ
เธอจะอ้ยู่นี่เหรอไม่กลับไปโน่นเหรอ
อยู่นี่แหละเดี๋ยวก็กลับ
ไล่อยู่นี่เหรอ
ไม่ได้ไลฟ์
เพราะว่าผมก็เห็นหลายๆคอมเมนต์ที่ไปตำหนิคนนั้นไม่ทำงานคนนี้ไม่ทำงาน
โอ้ไปนอนไปนอนแล้ว
พวกเราอยู่ที่นี่ครับพวกเรามีหน้าที่
นี่ไงไปบ้านเมฆไง
แต่ละคนเรามีหน้าที่กันทุกคนนะครับ อันนี้อยากจะชี้แจงให้ทุกคนได้ทราบนะครับผมเนาะ
ถ้าพี่นี่อยู่ที่ไม่ได้ค่าน้ำมันพี่เลย
แต่พระผลสุทธิรักหายหน้าหายตาหายศีรษะไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาละ
โอเคขอบคุณมาก
นานเลยนะครับ
แล้วจะพากันไปไหนนะสองคนนะ
อันนี้อยาก
นี่ไงไปอยู่เป็นเพื่อนเมฆก่อน
แค่นั้นเดียว
มาช่วยกดดันเมฆ
<laughs>
มาแล้ว
มาทั้งกดแล้วก็มาทั้งดัน
มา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 ช่วยหน่อยเร็ว
ฮะ
อ่าสาวสาวมาช่วยหน่อยเร็ว
ช่วยเป็นบ่
ไปอาบน้ำก่อนได้ไหม
เป็นบ่
ไม่ได้ เอา
มีข้าวอยู่เด้อแต่ว่ากลับบ่มี
โอ้ ไม่เป็นไรครับวันนี้ผม ผมอดข้าว
ไม่กินข้าว ผมกินเส้น
ข้าว
ข้าว
อดข้าวไม่ตายดอก
<laughs> โอ้ย นี่นะคะ มาถึงแล้วนะคะไปส่งเพื่อนมาแป๊บเดียว
มาถึงแล้ว มากดดันเมฆแล้ว
อืม
อืม
บ่กดบ่ดัน
เอ้ยจะไหนเป็นจะไหนได้มัน
นั่นล่ะ
โอ้โห มันใส่หมวกแล้วก็ใส่แว่นอะไรเนี่ยมันก็เลย
อืม
จ้าใส่ทั้งหมวกทั้งแว่นทั้งผ้าพันคอ
ไว้ไปใส่ได้มันฝุ่นเนาะ
<chuckles>
ไปแม่ยายเจ้ย
ไปหยัง
ไปเฮ็ดซอยลูกไป
เฮ็ดช่วยลูกบ่เป็น ไป ไปญาดลูกแล้ว
โอ้ยบ่เป็นบ่เป็น
<laughs>
เฮ็ดซอยบ่เป็น เฮ็ดซอยบ่เป็นเด้อ
ช่วยบ่เป็นช่วยม้างก็เป็นอยู่ <chuckles>
อีโพ โอ้ยข่อยสิเปลี่ยนพ่อใหม่แล้วล่ะพ่อกับแม่ข่อยสิเปลี่ยนใหม่แล้ว
<chuckles>
อันนี้ไปหามาใหม่แล้ว
สาธุพันเตครับ
<chuckles>
<laughs> เมื่อนึงนั่นพ่อบอกว่า อ่าตาฟื้น พ่อบอกให้มาเฮ็ดหยังน้อตอนเช้าวะ พ่อไปซอยผมแหน่แต่เช้า ยกหยังในจักอย่างอยู่หน้าบ้านนี่แหละ เพิ่นก็ไล่มามาฮอดนี่ปั๊บเพิ่นกายไปไปเลย
อืม
เฮาก็เลยว่าเพิ่นเฮ็ดสิมาเฮ็ดซอยเฮา โอ้ย
ก็แนว แนวเฮ็ดช่วยเป็นก็เป็น อันนี้เฮ็ดช่วยบ่เป็น
โอ้ย
ไปวิ่งออกกำลังกายมาเพิ่นแล้วล่ะ
เฮาก็นึกว่าเอ้าเพิ่นเพิ่นสิมาซอยเฮา
แล้วแหละบ่เฮ็ดจักเทื่อ
ขนาดเมฆก็ยังเจ็บปวดหัวแล้วนั่น
มันหลายสิ่งโพด
จักตัวใดเป็นตัวใด
โทรไปหาเขาดิเหรอลูก
<chuckles>
ตรง ที่นอนของของไอ้ ชิดคักเนาะ มันพับได้เอาต้นซ้ำนั่นพอดีมานอนนี่ สวยเบิ่งในอินเทอร์เน็ตมีบ่สวย
เขาบอกแล้วว่าให้เขาสั่งตี
เออเบิ่งกันเลยเอาแบบนี้บ่เอาเด้อลูกเด้อแบบยากๆบ่เอาเด้อ
ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ก็
เอามันก็ต้องยากอยู่แล้ว
ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
เอาจบคลิปแล้วนะ
สวัสดีค่ะ
นี่มันมีนอน